สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดนัชชาค่ะ นี่แล้วก็เลยจะมาซื้อของขวัญวันเกิด แล้วของขวัญวันเกิดที่แม่คิดได้ก็คือ กล่องสุ่ม แต่ว่ากล่องสุ่มอ่ะถ้าเป็นพวก figure อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับนัชชาเนาะนัชชาน่าจะเหมาะกับตุ๊กตาที่มันแบบเหมือนพวก
โชแดง
คิมมอนหรือเบบี้ทรีแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีขายหรือเปล่านะที่เนี่ย
อ่ะไปดู อันนี้ชั้นใต้ดินเซ็นล่า
ใช่ เมื่อกี้เราแวะไปประมาณมาแล้ว คนล้านแปดถ้าเข้าคิวน่าจะสามชั่วโมง อ่านี่ไง โอ้ ตัวละพันสี่
ทำไมยังไม่ลดเลยเหรอ
เอออันเนี้ยวันหนึ่ง
แล้ววนหนึ่งเท่าไหร่
พันสอง
อืม
ก็น่ารักนะซูสกูเท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อย
โอ้ไม่แพงอ่ะ
มันมันมีทั้งตัวไง
อ๋อมันตัวมันใหญ่นะเนี่ย
มันเป็นตัวเลย ใช่ อันนี้ อันนี้แปดร้อยเป็น Animal Series อืม Dora Dora แต่ตามันโกรธอ่ะ
ไหนหยิบมาดูซิตัวอย่าง
ทุกตัวเลย มันจะเป็นแบบตาร้าย เอ้ย นี่เหมาะกับนันท่านะเนี่ย
<laughs> บ้าทำไมอ่ะ
<laughs> เป็ดมะเป็ด แต่นัชชาจะไม่ชอบเป็ด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่จิบเคยอยากได้
อ๋อโลกิกิห้าร้อย
ใช่ไหม
จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราขับไปมิกเจ้าจูจังมันจะได้ราคาดีกว่านี้นะเราจะไปไหม
เหรอ นี่อะไร
อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ แม่ก็ไม่รู้ชื่ออะไรอะค่ะ แต่น่ารักนะดูดิ ดูอลังการมาก สี่ร้อยแปดสิบ ดูดิ
มันไม่เหมาะกับห้อยกระเป๋านะ
อืม เออ อันนี้ไม่เหมาะกับห้อยกระเป๋าเราเอาไปก้มจริง
อันนี้เนี่ยห้อยกระเป๋าได้อันนี้ชื่ออะไรนะคุณแม่
อันนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
โอ้ร้านนี้เขาโอเคนะทำเป็นแบบนี้
ไม่รู้เลยอะค่ะ ให้ดู
แต่มันหันหลังอะ
เออมันหันหลัง ดูตัวนี้ก็ได้ นี่ อ่ะ ไหนอะ ชื่ออะไรไม่รู้อะค่ะ ก็ไม่ค่อยน่ารักนะ
เหรอ
อืม มันจะมีตัวเนี้ยเบาเอาอะ เบาเอาก็น่ารักนะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ อ๋อ ดินมู
มีอะไรไหม
เออ มีอะไรอีกไหมอ่ะ
เอาไม่มีนี่เหรอไอ อะไรนะที่จิ๋วเคยซื้อวันหนึ่งวันสอง
คิมมอนเหรอ
คิมมอนเออนี่อะไร
เออ อันนี้มันชื่อแมนเชาอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้มันสี่ร้อย เฮ้ยแต่ก็น่ารักนะดูดิ นี่ก็เป็นสัตว์ไงว่ามันอยู่ในตัวอะไร เออ อย่างเงี้ย เออ มันมี Baby Three ด้วย Baby Three คิมมอนอะไรแบบนี้
ก็ที่ไม่มีใช่ไหม
ที่นี่ไม่มี อันนี้ Powerpuff Girl โอ้โห อันนี้ตั้งแปดร้อยเนี่ยแต่อันนี้น่ารักมากดูดิ มันมันแบบเป็นแบบแกะไงเนี่ย มันเป็น Powerpuff Girl แล้วใส่ชุดหมีชุดกระต่าย
เออ
ดูดิ อ๋อ แต่ว่าน่ารักแค่ตัวเดียว สองตัว ตัวนี้ไม่ไหวนะ เกี่ยวปีเลย
อืม
ตัวนุ่มชื่ออะไรอะคะ อันไหนดูหน้าดิ
ใหญ่ไปห้อยกระเป๋าไม่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ
ก็อันนี้แหละ อันนี้แหละ Baby Three ตาแบบเนี้ย
ฮะ โอ้ยใหญ่อย่างนี้เลยเหรอนี่มันทั้งตัวเลยอ่ะ
จริง ใช่ ใช่ไง ก็อันใหม่ของที่พิมพ์ซื้อมีแต่หัวใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยมันทั้งตัวมันเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ๋อเอาแต่หัวสิที่มันเล็กๆให้ห้อยกระเป๋าได้เนี่ยนี่นี่ว่า
เออ นี่ไงเนี่ยเนี่ย
อันนั้นเท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
นี่คอไหน
เนี่ย Baby Three อันนี้เป็นผลไม้อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะดูดิ
นี่เวอร์ชันไหน มีนู้นนี่มีนู้นนี่ตรงนั้น
ไหน อันนี้เป็นซาริโอ
ข้างบนข้างบนอันนี้ก็น่ารักเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้น่ารัก
ใช่รู้แต่ว่ามันไม่ใช่ Baby Three
เนี่ยคุณแม่ดูดิ
ยูมิเออหน้าตาหน้าตาน่ารักนี่ไงมันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์
ก็ที่มันน่ารักไง เออมันห้อยกระเป๋าได้ด้วย
เนี่ยมันมีไก่กระต่ายแกะ โคล่าหมาหมีแมว นี่ก็หมาอีกเหรอ
เนี่ยปาว่านะชาชอบอันนี้
อุ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารักเลยเห็นป่ะแล้วมันเล็กๆห้อยกระเป๋าดีเป็นเด็ก
ดูตาดิตามันวิง ไม่เอาอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็มีแต่หัวนะ
ปาว่านี้น่ารักกว่านะ
เอาผลไม้แม่ชอบผลไม้ <laughs> ผลไม้น่ารัก นี่ดูดิน่ารักจะตาย แล้วมันเลือกได้ด้วยว่าตาเป็นแบบไหนเก้งได้หรือเปล่า
โอ้ปาว่านี้น่ารักกว่านะชาต้องชอบสัตว์มากกว่าอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ชอบตัวไหน
ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะก็ต้องไม่กระต่ายก็แกะอ่าเออกระต่ายก็แกะเนี่ยโคล่าก็ได้หมีอะไรอย่างเงี้ย
ปาว่าตัวชมพูไง เอากระต่ายนะมาสุ่มให้เอาไหมเอาอะไรไหมแต่เนี้ยแกะสวยนี่แกะใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวใส่เอาเลยเอาเลย แกะแกะก็น่ารักเพราะว่าขนมันเป็นแบบเนี้ย
แกะน่ารัก
อืม
เอากระต่ายแล้วกันนะเดี๋ยวจะเอาแกะ
อืม เอากระต่ายก็ได้
อันนี้กระต่ายนี่แกะเอาอะไร
จริงเหรอเวอร์ละรู้ขนาดนั้นอันนั้นอะไร
กระต่าย
จริงเหรอ
อ่ะให้นัชชา
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่านัชชาจะได้อ่ะอันนี้มีขีดไว้ด้วยเพราะว่าอะไรอ่ะอ๋อมันคนละล็อตอ่า
ก็เป็นล็อตเฉยๆไม่มีอะไรมั้ง
ได้แล้วเดี๋ยวกลับไปเซอร์ไพรส์นัชชากันตอนนี้มาถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะแกล้งนัชชาแต่แม่ว่าเขาจะรู้พิมพ์ก็บอกเขาจะรู้แต่ป๊าบอกว่าไม่เป็นไรแกล้งสนุกดี
แกล้งว่าอะไร
ให้บอกว่าวันนี้วันเกิดลุงอูมาเป่าเค้กวันเกิดให้ลุงอูกันเนี่ย
ไม่บอกว่ามันจะรู้ที่หน้า Happy Birthday ล่วงหน้าไง
หรอเขารู้ป่ะพิมพ์ว่า
นะโอเคไหมจิ๋ว ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ค่ะ
หรอ
เพราะหนูเองยังไม่รู้เลย
เราต้องงงๆเขาต้องงง
ก็หนูไม่รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่วันเกิดหนูสมมติวันนี้เป็นวันเกิดหนูแล้วหนูบอกว่า
วันเกิดหนู
สมมติวันนี้เป็นวันเกิด
แต่หนูอาจจะเชื่อเพราะหนูไม่รู้วันเกิดป๊า
ฮายเด็กหญิงนะชาวันนี้วัน วันนี้จะมาเป่าเค้กวันเกิดลุงอู๋นะ
ใช่
ฮะรู้ไหมว่าวันเกิดลุงอู๋อาทิตย์หน้า
ๆอ่ะ
แล้วเราจะเป่าล่วงหน้า
มา เชิญชาวปักเทียน
มา
ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเด็กจิ๋วไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
Happy birthday to ลุงอู
อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
Happy birthday to ลุงอู
อ่ะมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนะชาอยู่ตรงนี้ลุงอู๋อายุเท่าไหร่ต้องใช้เทียนกี่เล่ม ต้องใช้เทียนเท่าวันเกิดอะลุงอู๋อายุเท่าไหร่
นี่รู้ปะเนี่ยวันเกิดรู้
ห้าสิบเอ็ดมีเทียนถึงห้าสิบเอ็ดเล่มไหม
รู้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่น่าช่วงนี้มันมองๆไงไม่รู้
หน้าดำเหรอ
เออไปทำอะไรมา
เธอตากแดดเหรอคะนัชชา
ใช่
ได้ทาครีมกันแดดหรือเปล่าคะ
แม่ไม่ซื้อ
แม่ไปซื้อให้
พูดเล่นไม่ต้องทำ
นี่นัชชา
รู้ไหมว่าเกิดลูกอูที่หน้ามัน
เว้ย รู้ไหม
ไม่รู้หรอแม่ไม่บอก
วันนี้เราจะมาเป่าเค้กลุงอู่กัน
อ๋อ นะ
เค้กช็อกโกแลตด้วยมา
เค้กช็อกโกแลตด้วยอ่ะเปิดแล้วนะ
โอเค
อ้าว
เอามา
อ้าว
ทำไมเป็นคนยิ้มล่ะ
เอ้าก็เป็นคนยิ้มเพราะลุงอู่ไง
ไม่ใช่ดิ เป็นคนยิ้มน่ารักแต่ว่าเขาเขียนผิดอ่ะ
เขาเขียนว่าอะไร
เขาไม่เขาไม่เขียนว่า Happy Birthday ลุงอู๋อ่ะ
เอา
อ่านออก
นี่อะไร
เขียนว่าอะไร
ไหมเนี่ย
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เขาเขียนว่าอะไร เหมือนล้ออะไรนี่เขาเขียนว่าอะไรเร็ว
นัชชา
Happy Birthday นัชชานัชชาแอบมาเขียนเหรอ
เขาเขียนผิดลบออกเลย
เออลบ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 
เออเราไม่ได้นะ
เออเพราะว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
โอ้หนูก็วันเกิดหนู
วันนี้วันเกิดหนู
ใช่
Happy Birthday
รู้ไหมเนี่ยว่าแกล้งอ่ะ
รู้เปล่ารู้เปล่า
ไม่รู้หรอก
รู้เปล่าว่าแกล้ง
งงงง
หนูขอใช้เทียนที่หนูชอบได้ไหม
นี่บอกก่อนรู้เปล่าว่าแกล้ง
ไม่รู้หรอกเห็นไหม
ไม่รู้
ปักปักปักตรงนี้ก็ได้นี่
ปักไปเลยปักไปเลยไม่ปักไปที่เค้กเลย
โอเคไม่เจ็บ
เดี๋ยวเราร้องเพลงพอตอนเป่าอ่ะใช้พัดเราจะได้ไม่ติดเชื้อโรคกันดีไหมเพราะว่าตอนนี้หนูก็เพิ่งเป็นหวัด
มาเดี๋ยวจุดให้
เฮ้ยกิฟสวยเลยเดี๋ยวกิฟมาดูซินะชา
อุ้ย
ใครซื้อให้นะ
ใครซื้อให้
นี่นี่มาดูซิ
ป้ากวางซื้อให้
นี่เอียงให้กล้อง
ขอดู
พี่พิมพ์ซื้อ
ดูสิ
หน่อย
ให้
ป้ากวาง
พี่พิมพ์เลือกพี่พิมพ์เลือก
นั่นแหละ พี่พิมพ์เลือกป้ากวางป้ากวางจ่าย
เออพี่พิมพ์ซื้อให้เดี๋ยวใครซื้อให้กัน
อ่ะ
พี่พิมพ์ซื้อให้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Nacha Happy birthday to you
Happy birthday เดี๋ยวจริงจังมากเลย
ปากขมุบ ปากขมุบขมิบใหญ่เลย
ขอให้สุขภาพดีเลยสักอย่าง
อืมอ่ะพัด ใกล้พัดใกล้ๆพัดแรงๆแต่ไกลๆอ่าโอเค เอ้ย อ่ะเดี๋ยวกินเค้กกันนะแต่ว่า มีแค่เค้กได้ไหมต้องเอาของขวัญวันเกิดไหม
โดยโตแล้วไม่เอาแล้ว
เอาป่ะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเอาน้องโตแล้ว
อยากได้แค่กล่องสุ่มอะ
อืม ฮะ
อยากได้เลยนะ
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
เดี๋ยวอยากได้กล่องซูม
ทำไมอยากได้กล่องสุ่มมา
แบบอันละสิบบาทห้าบาท
อันละสิบบาทห้าบาทเองเหรอ
แบบกล่องสุ่มมินิไง
อ๋อก็ป้ากวางให้ไปแล้วนี่กล่องสุ่มมินิอะวันนั้นน่ะ
จะเอาอีกเหรอ
เจ้าอีกเหรอ
ไม่ไม่เอาแล้วกล่องสุ่มมินิ
แม่ไม่ให้ซื้ออะ
อ๋อ
อืมอย่าไปซื้อเลยห้าบาทสิบบาทตัวเล็กๆเล็กๆอย่าไปเอาเนาะ
ห้าบาทสิบบาทเอง
อืม
อืม
งั้นหนูซื้อกล่องสุ่มแล้วบูบู
แล้วบูบูเลยเหรอมันจะแพงนะ
ใช่แต่
พันกว่าบาทนะ
แล้วที่สำคัญมันไม่มีขายในวันนี้ป้ากวางไปป๊อปมาร์ทมาก็ไม่มีมันหมด โอ้ใช่ไหม
ความมีของอะไรมาให้คะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูซิมีอะไรให้นัชชาได้บ้าง
ไม่เอากล่องสุ่มได้ไหมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ได้สิ
เปลี่ยนเป็นพวกเกี่ยวกับอะไรดินสอปากกา
ได้เลย
อะไร อะไร
กล่องสุ่มแน่นอน
เห็นเหรอ
เห็
เห็นแล้วเหรอ
ไม่เนียนเลย
อ่ะ Happy Birthday เอากลับหัว Happy Birthday ค่ะ กล่องสุ่มนี้
รู้ใจอะไรเห็นไหม
เออ เราอย่าไปเอา
อุ้ยอยากได้ตัวนี้
อุ้ย secret
อยากได้ secret
เปิดครั้งแรกวาง secret
นี่ น่ารักมาก ไปยืนเขามีตัวอย่างให้ดูป้ากวางกับลุงอู๋ไปยืนเลือกกันนะ
ให้หนูไปห้อยกระเป๋า
เออแกะเป็นพวงกุญแจไปห้อยกระเป๋าได้แล้วมัน
อืม นี่
ชี้ก่อนชี้
มี
ค่ะตัวอะไรเนี่ย
ก่อนอยากได้อะไร
มีไก่นะ นี่พี่พิมพ์ดูไก่
เฮ้ยอ๋อไก่
ง
กระตู่า
The bear with the bee นี่น่ารักสุด
ย โคล่า หมีแกะ แล้วนี่อะไร หมา แมว นี่ก็หมา แล้วก็ secret ไม่รู้อะไร อ๋อ secret เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้
เปิด
secret เอาเอาไปขาย
หนูเปลี่ยน
เอาไปขาย
ต่อนะ
ใจอยากได้ตัวนี้น้องแอดเบลเกิน
ต่อ
ไหนน้องน้องหมาเหรอ
ตัวอะไร
ใช่
แต่แกะแกะน่ารักนะ
หนูอยากได้ตัวไหน หมา แต่ลุงอู๋เขาบอกเขาเขาจุ่มนะเขาน่าจะได้กระต่าย พี่พิมพ์ว่าลุงอู๋ได้อะไร
กระต่ายสีชมพูก็น่ารัก
ใครก็ได้ช่วยแกะทีไม่ก็แกะ
แกะอย่างนี้
มามามา
อ่ะให้น่าจะดึงอ่ะขาดละพี่พิมพ์ดึงไปแล้วเฮ้ยมันยังไม่ขาดเลยอ่ะพี่พิมพ์ลองช่วยละ
อ่ะให้นาชาดึงให้นาชาดึง
แกะได้ไหม
อ่าหนูอยากได้กล่องสุ่มจิ๋วว่าคุณแม่ไม่น่าซื้อแบบนี้ให้เขาเลย
ฉีกเลย
เออกล่องสุ่มจิ๋วอะไรสิบบาทเองอ่ะ
เออเปลือง
เออ
เนี่ย อันนี้ตั้งหลายร้อยอ่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
อุ้ยอย่าอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ดเราต้องฉีกลุ้นฉีกลุ้น
ฉีกนะดูกัน ไม่มีการ์ด
อ่ะการ์ดอยู่ในนี้ไงเลยอ่ะฉีกลุ้น
หนึ่งสอง
หลับตาด้วย
นี่
จะได้สีอะไรนะ ได้บอกแล้วโอ๊ยน่ารักจังเลยหมี
ทำไมขนน้องเป็นอย่างนี้
ไม่แล้วเขามีผึ้งที่หัวด้วย
ก็ขนมันอยากหนูบอกเลยว่าตัวนี้น่า
ตัวเป็นตัวอะไรอ่ะ
หมี
รักสุด
เออ น้องพิมพ์ก็ชี้เลยบอกว่าตัวนี้น่ารักที่สุด
เฮ้ยน่ารักจริงตัวนี้น่ารักจริง
หนูชี้ตัวนี้ว่าน่ารักสุด
เออได้เลย
เฮ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยนะชา
วิการน้องสวยมาก
อ๋อการ์ดนี่การ์ด
ดูดิ น่ารักมากเลย
การ์ดน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ
ตัวนี้มันบีบหน้าไม่ได้อะ
เออ
น่าจะ
อย่าอย่า
น่ารักจริงน่ารักจริง
มีตาแบวมากพี่พิมพ์ดูดิ
ใช่
แต่แอดเวล
นะ ตาแบวชอบไหม
นี่ไงหนูชี้แล้วก็ได้ตัวนั้นจริงๆด้วยหนูบอกว่าตัวเนี้ย
เออ น่ารักสุด
เออแต่ตัวนี้น่ารักจริงไหนไหนเขาดู
หนูชี้ตัวนี้
เออ
ดินะชาลองดูไปทีนี้อุ้ยพวกพวงไอ้นี่ก็ดีนะเนี่ยแม่เขาทำดี
เหมือนลาบูบูเลยก็ป๊อปมา
เออใช่เขาทำดีมาก ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของป๊อปมาร์ท
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของฮะเอ้ย
เออของค่ายค่ายอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ในบอกไปป๊อปมาร์มาโกหกนะจ๊ะ
ไปด้วยไปป๊อปนั่นไงถุงป๊อปมาร์ท
ป้ากวงป หนึ่งจะต้องไปเข้าค่ายด้วยนะ
เขาค่ายแล้วจะเอานี้ไปด้วยไหมไม่เอานะ
ถูกใจเลยไหมถูกใจเลยไหม
ใจมากเลย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยการ์ดสวยมาก
หั่นเค้กพี่สาหั่นขอมีดหน่อยมีดหั่นเค้กหน่อย
อ่ามากินเค้กกัน
กระจานซ่อม
อุ้ยพี่พิมพ์น่ารักจริง
ทำไมวันนี้ป้า
นี่ปลา
เลยตัว
กวาง
ว่าคอเนี้ยน่ารัก
นี้ อุ้ยมันเป็นตัวหน้ากล่องด้วยนี่
ใช
ทำไมป้ากวางใจดีจังเลย
่
เหรอ
ลุงอู๋เป็นคนจุ่มให้นะ
โอ้เป็นคนหยิบ ถ้าป้ากวางหยิบอ่ะได้ตัวที่ไม่สวยแน่นอน
เราไปชมลุงอู๋เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าในนี้หนูอยากได้ทั้งหมดเลย
เอาเหรอ ตัวไหนก็ได้ใช่ปะ
ยกเว้นแมวดำ
ยกเว้นแมวดำ
นี่นี่แม่เรารีวิวหน่อยเป็นไงบ้างอธิบาย
ทำไมน่ารัก
อ่ะอันนี้มันชื่ออะไรอ่ะลูก
สิคะ
น้องพิมพ์ดูซิมันมีชื่อไหม
It's like เป็นภาษาอื่นอะโด
นี่
โด
ไม่เคยเห็นนะ
โดเบา
โดเบา
ดูโอเบา
ไม่เคยเห็นเนาะ
เต้าเปาภาษาจีน
เต้าเบา อ่านว่าอะไรนะ
เต้าเปา
เต้า
ถ้าเป็น
ลองเอา
เปา
ไม่รู้ถ้าเป็นพินอินอะ
โทรศัพท์มาแปลก่อน
นี่ตานะคะ ข้างในลูกตาเนี่ยเป็นรูปหมีด้วยเห็นป่ะ
โห detail เยอะมาก
เพื่อนหนูเซลมั้ง
นี่ดูดิ ข้างในลูกตาเป็นรูปหมี แล้วก็หัวใจแล้วก็ดอกไม้น้องพิมเห็นป่ะในตาเขาอะ เออ เห็นนะสีม่วงน่ารักมากเนี่ย
อืมน่ารักมากอ่ะอุ้ยน่า
มีน้องหมีเป็นหน้า มีลูกตา แล้วมีหู มีนี่
อุ้ยปลากลัว
มีหางด้วย มีหางด้วย
เออเขาใส่เกินหรือเปล่าอ่ะ
เออทำไมเขาให้มาสองอันน่ะ แถม <laughs> แถม
ดีแล้วดีแล้ว
In case เราทำหาย
เออ แล้วเราจะบอกว่าน้องอ่ะขนเป็นแบบดอกดอกไม้เห็นนะ
อินเคสคืออะไรเหรอ
ขนวน
เออดีมากดีมาก
ขนวน
เหมือนขนยองเลยอ่ะน่ารักจัง
เออ
อัน
เออ
เออ
นี้
สิเป็นยองเลย
เหมือนขนยอง
หรือว่าตัวนี้ชื่อว่าโมเฮยอง
เหรอ
สีเข้มกว่ายองนิดหน่อย
ชอบไหมชอบไหม
ตั้ง โอเคหนูจะตั้งชื่อว่าหนูน้อย
เอาให้กระเป๋าทุเรียนไป
ชื่อหนูน้อย
อ่ะ
ไม่ใช่พึ่งน้อยดีกว่า
ชื่อพึ่งน้อย
กินเค้กกินเค้กมา
ใช่
อ่ะมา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 
ไม่แต่ตาเขาสวยมากเลยนะ
ป้ากวงค่ะหนูจะตั้งชื่อว่า
อืม
เอิม
หาพี่เป็นพัน
พึ่งน้อย
อ่ะ
มาตัด
แล้วทำไมพี่โชคไม่มาพี่สา นอนแล้วเหรอ
พี่โชคเขาทำเอ่อเรื่องการแบบว่า
พี่โชคหาย การบ้านเหรอ
การบ้านแบบว่าการกิโลนับขีดไม่
ฮะ
อ่ะเอานี้ไปก่อนเอานี้
ได้
การกิโล
ไปก่อน
วันนั้นลูกอูสอนไปแล้วเขาต้องเก่งแล้วล่ะ
แต่พี่โชคยังทำไม่ได้แต่หนูทำได้เพราะครูหนูสอนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสาววันหลังอะให้นัชชาสอนการบ้านเป็นเออ
อ๋อ โชคไม่เชื่อ
หนูบอกได้สามสิบเจ็ด
นัชชาสอนได้
อันนี้นะคะเป็นเค้กช็อกโกแลตที่ตรง
ขอบอกว่าหน้าตาดูแบบว่าทำบ้านๆนะแต่จริงๆอร่อยมากนะขอบอก
หันมาหันมาจริงๆตรงกลางมันจะเป็นนมสดแล้วมีน้ำอะช็อกโกแลตนี่ไง
อ๋อที่ปาชอบใช่ไหม
นี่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 
ใช
ช็อกโก่แลตสดที่เป็นน้ำอะเดี๋ยวเขี่ยทำไมจะเอาให้กล้องดูเขานึกว่าจะแย่งเขา
น้ำหมาช็อกโกแลต อ๋อ
ที่ป๋าเคยซื้อมาแล้วจิ๋วแย่งกินไส้หมดเลย
เนี่ย ไม่โทษทีเหอะป๊านี่เขาได้ไปก้อนหนึ่งแล้วน้ำอะแล้วขุดตรงนี้ไปอีกอัน
No มันไม่ใช่ของหนู มันคือจานนั้นที่มันหล่นลงมา แล้วแม่ตักไปไม่หมด
อ่ะชิมชิมซิอร่อยไหมนะชา
ไม่อยากกินช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อ
ไม่อยากกินช็อกโกแลต
อยาก
เอางั้นกินหน้ายิ้ม
น้องไม่ดี
อ่าเป็นแฟนกับพี่โชว์ได้ปะ
หน้าอย่างนี้มันก็คือ white chocolate นั่นแหละ
เอาเหมือน กัน ไม่เอาช็อกโกแลตงั้นให้แบ่งกับพี่โชคกับแม่นะให้แม่กินด้วยนะเจ็ดขวบแล้วโอ้โหหนักกี่กิโลเนี่ย
เร็วมากอ่ะยังจำได้ ยังจำได้ตอนที่นาชาแบบมาบ้านเก่าแล้วแบบอยู่ในผ้าห่ออ่ะ
ก็
อ๋อนึกว่าจะบอกว่ามาแล้วชอบมาดึงผมพี่พิมพ์จำได้ไหม ฮะ
แล้วก็อุ้มผ่านแม่ถ้าแม่อุ้มเดินผ่านโต๊ะทำงานของป้ากวาง
กวาดเรียบ
หนูจะต้องเอามือกวาดของลงไปเรียบเลยใช่ไหมสมัยก่อน
คริสตัลพี่พิมพ์ด้วยเนี่ย
จับแล้วก็เคลี้ยงทิ้ง
จำได้ไหมวีรกรรมวัยเด็กหนูวะ
ถ้าป้าไม่มองก็จะไม่เคลี้ยงไม่เออถ้ามองถึงจะทำ
จะไม่เห็นจะได้เลย
จะไม่เห็นจะได้แต่โตไม่ทำแล้วใช่ไหมโตเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
โอ้ซอส
อืม อะไรนะ
ลองกินดูก่อนช็อกโกแลตมันอร่อยเออ
อร่อยนะ อร่อยป่ะ อืมร้านนี้อร่อยลากันไปก่อนขอให้นัชชาเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่ง
สุขภาพแข็งแรง
เรียนเก่งทำการบ้านครบครบไหมพูดภาษาอังกฤษเก่งๆโอเคไหมคะขยันเรียนไม่นอนหลับในห้องเรียนนะคะนอนหลับป่ะ เคยเหรอ
ตั้งแต่วันแรกเลย
หรอ
อ้าว
ข้อสุดท้าย
อ่ะ อ่ะปิดคลิปเป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
อ่ะปิดคลิปเป็นภาษาอังกฤษบ๊ายบาย
Goodbye.
กา
Everyone.
กา
กากากา